ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมาฝากให้เพื่อนๆกด subscribe กันด้วยนะครับ channel นี้ก็เป็น channel กากๆของผม channel หนึ่งนะครับ ผมเพิ่งสร้างไม่ได้นานเลยแล้วผมขอฝากด้วย ก็พิมพ์ไปว่า นี่พิมพ์ไปว่าป่าบิ๊กทีวีนะครับ พิมพ์แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กดตรงค้นหาครับ กดไปนี่มันจะขึ้นอันแรกเลยนะครับ ก็มีคนติดตามผมอยู่ 13 คนด้วยกันนะครับ ผมก็ฝากมากด subscribe ด้วยนะครับ กดเข้ามา นี่ครับ กดไปที่ตรงนี้นะครับคำว่าติดตามนี่นะครับ นี่เลย ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ